สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลาอยู่ที่หน้าอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งปัจจุบันศาลากลางเก่าย้ายไปอยู่ที่สี่แยกหนองเต่านะคะ ทางไปศิลปาชีพนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดนัด ผ้าไหมสุรินทร์ยังคงเปิดบริการเหมือนเดิมนะคะ เป็นเสาร์แรกนะคะ ไหนคะ อ๋อทำป้ายใหม่ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะคะ แม่ค้าต้องการให้ทราบว่าขายแล้วค่ะ ขายแล้วนะ อ่า มีป้ายใหม่อ่ะ มาดูป้ายใหม่ มีป้ายใหม่นะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เครือข่ายโอท็อปสุรินทร์นะคะ คณะกรรมการตลาดนัดผ้าไหมค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ เป็นเสาแรกเนาะ ก็ผ่านจุดคัดกรองก่อนเนาะ ผ่านจุดคัดกรองก่อน ใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ ตอนนี้นะคะ จะขายประมาณสักหกโมงถึงเที่ยงนะคะ ซึ่งก็คือ มีร้านค้านะคะ ผ้าไหมนะคะ นี่จะให้ชมรวมๆก่อนเนาะ เพราะตอนนี้บางท่านยังไม่ทราบว่ามาเปิดแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่ค้ารออยู่ใช่ไหมคะ <laughs> แม่ค้า นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นเครื่องเงินประเกือมนะคะ จากขวาวซีนารินนะ นี่ค่ะ ยังมาไม่เยอะเนาะ ก็ช่วยบอกต่อด้วยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการประชาสัมพันธ์ให้ว่ามาแล้วมาแล้วค่ะ อ่า มาด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็น ผ้าไหมที่ตัดสำเร็จแล้วเนาะ เข้าโครงการคนละครึ่ง เอ้ย เราชนะด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นผ้าถุง เอาเอาผ้าไหมที่มา มาตัดสำเร็จพร้อมใส่เลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะวันนี้เนาะ ซื้อที่นี่เนาะ เหลืออยู่หกร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ แม่ค้าใส่หน้ากากค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ช่วยกดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อ แล้วก็บอกต่อว่ามาขายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเงินประเกือมของสุรินทร์นะคะ สวมใส่กับผ้าไหม อันนี้ก็จะราคาถูกลงหน่อยนะคะ เป็นแบบว่าเครื่องประดับนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แม่ค้าฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เนาะ อ่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่า นี่ค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เยอะแยะเลย มาซื้อมาชมกันนะคะ เพราะว่าบางท่านไม่ทราบว่าเปิดตลาดแล้ว เปิดแล้วนะคะ นอกนั้นก็จะมีมะยม มะยมเชื่อมนะคะ ยี่สิบห้าบาท อันนี้ค่ะ แม่ค้ารออยู่ค่ะ แม่ค้ารออยู่เนาะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อว่าแม่ค้ามาแล้ว แม่ค้ารออยู่เนาะ ไลฟ์สดนะคะ ผ่านเพจ รอรออยู่นะคะ รออยู่ รออยู่เนาะ นี่ค่ะ จากอำเภออะไรคะ จากอำเภออะไร ท่าตูมนะคะ นี่ค่ะ ดูผ้าไหมสุรินทร์นะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อ่า ลายโฮ โฮ โฮเนื้อละเอียดนะคะ มาคนนี่ อ่า นี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์เยอะแยะนะคะ ก็มาดูกันได้เนาะอันนี้โพสให้รู้ว่ามีการ มีการค้าขายเหมือนเดิมแล้วนะคะ ให้รู้ว่ามีการค้าขายเหมือนเดิม นะคะก็นี่ร้านนี้ก็ร้านใหญ่นะคะ มีการโพสต์ว่ามีการค้าขายแล้วเหมือนเดิม นะคะ ช่วยกันมา ดูกันหน่อยนะคะแม่ค้ามาแต่เช้าเลยตั้งแต่หกโมงค่ะ มาจากหลายๆอำเภอสวัสดีค่ะจากใส่หน้ากากค่ะใส่หน้ากากจากอำเภอศรีขอนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ต้องมาดูเองนะนี่เดี๋ยวจะวนรอบหนึ่งก่อนนะคะ ไลฟ์สดผ่านเพจนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะคะเพราะว่าบางท่านไม่ทราบว่าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เปิดแล้วค่ะแม่ค้าก็เลยต้องรอลูกค้านี่ค่ะขายกันแบบบ้านๆราคากันแบบบ้านๆเลยมีทุกแบบทุกลายที่ทุกท่านชื่นชอบ นะคะเนี่ยขายกันแบบต่อรองกันแบบบ้านๆเลยนะคะมาไลฟ์สดให้ เห็นบรรยากาศว่าแม่ค้ามาแล้วเนาะแม่ค้ามาแล้ว นะคะแม่ค้ามาแล้วนี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะนี่เลย แม่ค้ามาแล้วนะคะ อันนี้ค่ะแม่ค้าขายกันแบบบ้านๆนี่แหละ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เยอะนะคะยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะเนาะ อ่านี่เลยค่ะ อ่ามาแล้วลำดวนเป็นไงลำดวน ลำดวนเงียบไหมคะลำดวน นิดๆเนาะอ่านี่พี่แพทไลฟ์ผ่านเพจไปแชร์เพจหน่อยเร็วเพจอย่าลืมเล่าด้วยสุรินทร์เหลาเร็ว แชร์จากเพจนะคะอ่าเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศรวมๆก่อนนะคะ อ่ารวมๆก่อนเนาะว่าแม่ค้ามาแล้วค่ะ แม่ค้ามาแล้วนะคะ อ่าแม่ค้ามาแล้ว นะคะแม่ค้ามาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปทางนู้นค่ะ อ่าพาไปทางนู้น นะคะแม่ค้ามาแล้วตอนนี้ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบ นะคะยังไม่ทราบอ่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อให้หน่อยได้ไหมคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยเพราะว่าต้องการช่วยเหลือให้ทุกท่านที่อยากใส่ผ้าไหมสุรินทร์ นะคะแต่ว่ายังไม่ ทราบว่ามีตลาดนัดเปิดแล้วนะคะเปิดแล้วนี่ค่ะจากขวาวศรีนรินทร์นะคะจากขวาวผ้าไหมขวาวเดี๋ยววนๆก่อนเนาะ วนรอบหนึ่งรอบให้รู้ว่ามาขายแล้ว นะคะ เลยไม่ได้ยังไม่ได้เจาะร้านนะคะ ยังไม่ได้เจาะนี่คืออาคารศาลากลางเก่าที่ย้ายไปแล้วเป็นปัจจุบันยังไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนจะมาใช้นะคะ ศาลากลางเก่าย้ายไปตรงสี่แยกหนองเต่าแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปศิลปาชีพนะคะไกลมากๆเลย นี่ค่ะนี่ก็จะเป็น ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะที่มากันไม่เยอะนะคะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสวัสดีค่ะ ค่ะรอลูกค้าอยู่เนาะบอกว่ารอลูกค้าอยู่ค่ะ วันแรกก็เลยต้องไลฟ์สดผ่านเพจให้ชมว่ามาแล้วมาแล้วแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลานะคะ อ้าวเข้าไปเข้าไปแชร์ต่อที่เพจเร็ว นะคะขอให้
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทักทายคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้
ทายค่ะวันนี้เป็นวัน
ตอนนี้รอรอคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณทุกท่านที่มาจากต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
วันนี้จะเป็นเสาร์แรกของเดือนนะคะ
วันนี้จะเป็นเสาร์แรกเนาะ
ค่ะ
ก็ค่อยๆขับเคลื่อนเนาะ
ค่ะ
การระบาดของโควิด สิบเก้า สุรินทร์เป็นศูนย์นะคะไม่มีนะคะอ่ะชมไปเรื่อยๆนะคะเป็นบรรยากาศ มาแล้วแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สวัสดีค่ะแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็นี่ค่ะค้าขายกันเนาะ ช่วยกันค่ะโปรโมทแล้วก็กดไลค์กดแชร์ต่อให้ด้วยนะคะว่าเปิดตลาดแล้วถ้าไม่บอกก็จะไม่มีใครทราบนะคะท่านใดที่สนใจผ้าไหมสุรินทร์ว่าจะเป็นต่างจังหวัด นะคะทั้งในประเทศไทยยินดีต้อนรับนะคะเพราะว่าการระบาดโควิดสุรินทร์เนี่ยเป็นศูนย์นะคะก็ยังใช้ชีวิตปกติได้นี่นะคะ นี่ค่ะ แม่ค้า ร้อนใช่ไหมมุมแม่ค้าแม่ค้าได้บรรยากาศตรงร้อนเลยเนาะ ได้ทำเลร้อนเนาะ ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ปิดนะคะคืออ่ามันแดดนะคะมันแดดนี่ค่ะยังมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อเนาะเขาเงียบเหงากันเลยเนาะ อ่าอ่าเราเราไลฟ์สดให้ค่ะแชร์ต่อค่ะเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลาค่ะ อ่าแชร์ต่อค่ะแชร์ต่อ นะคะแม่ค้าจากชุมพลใช่ไหมเนี่ย เอออยู่ได้ที่ร้อนเนาะ ทำยังไงเนาะได้ที่ร้อน แล้วก็มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ต้องมาให้กำลังใจค่ะไกด์แพทก็ <laughs> ตื่นเช้ามาเลยค่ะเนี่ยเป็นกำลังใจเป็นห่วงแม่ค้าก็มาช่วยแชร์ ช่วยไลฟ์ให้เนาะ เราจะให้รู้ว่ามีเมื่อคืนโทรมาจากอุบลบอกว่าตลาดเปิดแล้วยังเปิดแล้วค่ะมาได้เลยให้มาช็อปตามสะดวกนี่จากตำบลตาอองบ้านจันรมนะคะ
บ้านจันรมตำบลตะอองค่ะ
บ้านจันรมเนาะเออนี่ค่ะมาแล้วมาแล้วเด้อ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเด้อค่ะเด้อ
มาชมได้ค่ะ
นะคุณยายจากของซินรินนะคะ โอ้ยเนาะขายของก็ยาก ขนเก็บของก็ยาก <laughs> นี่นะคะจากของซินรินเลยค่ะเนี่ย อ่านี่ค่ะ นี่นะคะผ้าไหมสุรินทร์เยอะแยะนะคะพอดีขอวนหนึ่งรอบเลยยังไม่เจาะ ยังไม่ได้เจาะนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงลายยังไงนะคะ อ่ะ นี่ค่ะทางนี้ก็มีนะคะนอกจากนี้ก็หน้ามะม่วงมะม่วงล้นตลาดก็เลยกลายเป็นมะม่วงกวนยี่สิบบาทเอง <laughs> เออนะคะ ไม่ทราบได้ยินเสียงไหมคะเนี่ยไลฟ์สดนะคะช่วยบอกหน่อยค่ะได้ยินเสียงไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงกดบอกว่าได้ยินหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะขายได้หรือยังคะเนี่ย ขายได้หรือยังคะ พอได้ไหมอ่ะ อ่าเนี่ยผ้าไหมสุรินทร์เนาะ คนยังไม่รู้เลยเงียบเนาะ เงียบเลยต้องสู้ๆกันหน่อยนะ อ่ะสู้ๆกันไป วันนี้วันแรกก็ต้องสู้ๆเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกันเลยอ่ะเรามาไลฟ์ให้ดูว่ามาแล้วมาแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์เยอะค่ะไม่สามารถเจาะได้เพราะมันเยอะจริงๆ เนาะอ๋อชัดเจนขอบคุณค่ะพอดีใช้ไมค์ตัวใหม่ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเสียงดังหรือเปล่าขอบคุณนะคะ นี่เลยค่ะจากอำเภออะไรคะ หน้าขวาวนะคะเนี่ยผ้าไหมสุรินทร์เยอะแยะเลยค่ะ สวยจริงๆเลยเนี่ยทางนี้ด้วยอ่ะเป็นห่วงทางนี้มาทางนี้ด้วย ทางนี้จากอำเภออะไรคะ ขวาวศรีนรินทร์เป็นอำเภอที่ทอผ้าไหมได้สวย นี่เลยค่ะ นี่ค่ะอ่าให้ชมนะคะมันเยอะเลยเนาะ ร้อนด้วยเนาะวันนี้ร้อนจริงๆเลย อ่ามาทางนี้ค่ะ ทางนี้จากอำเภออะไรคะ อำเภออะไรคะ คนขายแอบ <laughs> อ๋ออาลำดวนบ่ แอบเลยเนาะร้อนเนาะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศวันแรกของการปิดตลาดตั้งแต่ปิดมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนสิบเจ็ด ประมาณเดือนหนึ่งนะคะปิดเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะก็เลยยัง ร้านค้ายังไม่เยอะเนาะ นี่ค่ะหน้าอาคารศาลาเก่าก็อย่าลืมมากันได้นะคะตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงของทุกวันเสาร์นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็ช่วยกันกดแชร์ต่อให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะนี่เป็นบรรยากาศรวมๆนะคะที่ถ่ายทอดสดจากที่อาคารหน้าศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันย้ายสำนักงานของศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ทุกหน่วยงานไปอยู่ที่กิโลที่สี่สี่แยกนะบ้านหนองเต่าทางไปอำเภอปราสาทเลี้ยวซ้ายนะคะไปทางศูนย์ศิลปาชีพอะค่ะ นะคะแต่ว่ายังคงให้ใช้พื้นที่ให้แม่ค้านะคะพ่อค้ามาขาย ผ้าไหมสุรินทร์นะคะจากหลายๆอำเภอไม่มีค่าที่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะนี่เป็นบรรยากาศรวมๆนะคะสวัสดีค่ะ